มันมีไข้ ไอเป็นเลือดเลยนะ มันเหนื่อยมาก ไปตรวจเขาบอกว่าเชื้อลงปอด พี่ชื่อสุริรัตน์พรหมวิเศษ เป็นโรคปอดติดเชื้อ เป็นฝ้า แล้วก็ไอมาก ไอเป็นเลือดค่ะ รุนแรงเขาว่าออกซิเจนในตัวคนปกติมัน 97 ของเราเหลืออยู่ 40 มันจะน็อกเขาก็เอาเข้าห้องฉุกเฉิน คนไข้อย่าลุกไปขี่ไปเยี่ยวนะ ออกซิเจนมันน้อยเดี๋ยวน็อกเดี๋ยวมันจะไม่รอด คุณป้าไปนอนโรงพยาบาล 10 วัน เขาตรวจวัณโรค3 ครั้งเจาะเลือดไปตรวจ เขาบอกว่าเสี่ยงเป็นวัณโรค มันเป็นฝ้าเป็นจุดไปเลย น้ำหนักของพี่ 64 เหลือ 39 แค่เดินเข้าห้องน้ำน่ะ 2-3 ก้าวแล้วเหงื่อมันจะไหลออกเลย จับผ้าจับอะไรก็เหนื่อยแบบบอกลูกว่าเหนื่อย พอออกจากโรงพยาบาลมายาโรงพยาบาลมันเอาไม่อยู่ ก็เลยบอกพ่อหนูสั่งตัวนี้ไหมเขาบอกเอาเลยเบต้าเอ็กซ์ค่ะ กินวันนั้นน่ะจำได้ กินไปเม็ดเดียว ก็สังเกตตัวเองว่าเอ้าทำไมเราหายใจโล่งยานี่มันวิเศษหรือเปล่าวะมันหายใจโล่งขึ้นเยอะ ถ้าเราทำเงี้ยมันจะไอออกเลย นี่มันไม่ไอก็ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆบอกเป็นฝ้าไม่มีแล้วปอดดีขึ้นมาก100เราให้ 90% มันไม่ใช่ยาแต่มันเป็นสมุนไพรที่ดีจริงๆค่ะเบต้าเอ็กซ์พลัสมีโปรโมชั่น 4 กล่อง 1,790 ใครสนใจก็ติดต่อทางเพจจะมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำเราค่ะ เหมาะสำหรับกับคนที่เป็นหายใจไม่ออก ปอดติดเชื้อรุนแรง ค่าออกซิเจนต่ำ ไอมาก ภูมิแพ้พวกอะไร ไอจามอย่างเงี้ย ลองมาแล้ว หาย เราก็อยากอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ ใช่ไหม